คุณเคยได้ยินชื่อฮาลาบาลาไหม ป่าดิบชื้นใต้สุดของไทยที่กินพื้นที่กว่า สี่แสน ไร่ นักวิทยาศาสตร์เรียกที่นี่ว่า แอมะซอนแห่งอาเซียน แต่ชาวบ้านไม่เคยเรียกแบบนั้น พวกเขาเรียกมันว่า ป่าที่เดินเข้าแต่จะไม่มีวันกลับออกมาเหมือนเดิม ฮาลาบาลา เป็นพื้นป่าที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอเบตง จังหวัดยะลา และนราธิวาส เป็นแหล่งต้นน้ำของหลายสาย เต็มไปด้วยสัตว์หายาก ทั้งนกเงือก สิบ สายพันธุ์ ช้างป่า เสือโคร่งรวมถึงไม้โบราณอายุหลายร้อยปี แต่นี่คือสิ่งที่นักอนุรักษ์พูดถึง ในขณะที่คนท้องถิ่นพูดถึงอย่างอื่น พวกเขาเชื่อว่า ป่าผืนนี้มีบางสิ่งเฝ้าอยู่ ตำนานเล่าว่า ในป่าฮาลาบาลา มีเผ่าลึกลับชื่อบาเตาะ หรือที่บางคนเรียกว่าผู้ไม่มีเงา เผ่านี้ไม่พูดภาษาใด ไม่ปรากฏในทะเบียนราษฎร์ ไม่มีภาพ ไม่มีเสียง ไม่มีตัวตน แต่พวกเขาจะรู้ทันที เมื่อมีใครเดินเข้ามาโดยไม่ขออนุญาต หลายคนที่เคยเข้าไปสำรวจ เล่าว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงมนุษย์ พูดภาษาที่ไม่มีอยู่จริง บางคนบันทึกเสียงไว้ได้ แต่กลับพบว่า เอ ไอ วิเคราะห์ไม่ได้ เสียงนั้นไม่มีคลื่น ไม่มีโทน และไม่มีวันเงียบ มีรายงานว่า ทีมสารคดีทีมหนึ่ง เข้าไปเก็บเสียงนกเงือกในป่านี้เมื่อสามปีก่อน พวกเขาหายไปทั้งชุด อุปกรณ์ทั้งหมดหาย ยกเว้นเครื่องบันทึกเสียง ซึ่งยังเปิดเล่น เสียงกระซิบเบาๆ มาจนถึงวันนี้ และเสียงนั้นก็พูดว่า จูงไปทางนั้น ป่าฮาลาบาลาไม่ได้มีแค่ธรรมชาติ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่เฝ้าเสียงของคนที่เข้าไป และถ้าคุณได้ยินเสียงนั้นเมื่อกี้ แปลว่า คุณอาจเป็นคนต่อไปที่ป่ากำลังเลือกอยู่ก็ได้